กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในนิวข่าวค่ำนะคะเริ่มต้นเบรกนี้ด้วยข่าวดีกันก่อนเลยค่ะเรื่องของวันหยุดยาวรวมถึงการแจกเงิน 3,000 บาทในโครงการคนละครึ่งกันด้วยค่ะซึ่งวันนี้ในที่ประชุมนะคะมติในการประชุมครม.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็มีการแถลงบอกว่าในที่ประชุมในโครงการคนละครึ่งได้มีการอนุมัติแล้วรวมถึงเรื่องของการเพิ่มเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อที่จะสนับสนุนให้เกิดเงินทุนหมุนเวียนในระบบการกระตุ้นการใช้จ่ายด้วยท่านนายกเน้นย้ำนะคะว่าผู้ประกอบการรายย่อยพ่อค้าแม่ค้าขายปลีกโดยทุกคนจะต้องเข้าระบบ G-Wallet หรือว่า QR Code ให้ได้ทุกร้านค่ะ
เพื่อเพิ่มและการเพิ่มวงเงินสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้ก็อนุมัติในครม.ไปแล้วนะครับในการดำเนินการทั้งสองส่วนส่วนแรกคือดูแลผู้มีรายได้น้อยในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับในส่วนที่2คือมาตรการคนละครึ่งก็คือใช้จ่ายออกค่าใช้จ่ายครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งรัฐก็จ่ายให้นะครับใช้วงเงินตรงนี้เพื่อสนับสนุนให้มีการหมุนเวียนในระบบนะครับเกิดการบริโภคขึ้นมาโดยเฉพาะยิ่งเน้นผู้ประกอบการรายย่อยก็คือพ่อค้าแม่ค้าขายปลีกต่างๆข้างล่างนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็ได้เน้นย้ำไปแล้วว่าขอให้ทุกคนได้สามารถที่จะเข้าสู่ไอ้เรื่อง e-wallet ในเรื่องของ อะไรล่ะในเรื่องของ QR code ให้ได้ นะทุกร้านนะร้านส้มตำร้านขายของร้านขายอาหารต้องมี QR code นะรัฐบาลถึงจะจ่ายเงินลง ตรงให้ได้นะครับไม่ได้ผ่านใคร
นอกจากนี้ที่ประชุมครม.ยังเห็นชอบประกาศวันหยุดเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้ประชาชนออกไปท่องเที่ยวด้วยนะคะประกาศวันหยุดก็คือวันพฤหัสบดีที่ 19 และวันศุกร์ที่ 20 พฤศจิกายนเป็นวันหยุดเพิ่มเติมค่ะให้ต่อเนื่องกับวันหยุดยาวเสาร์อาทิตย์ดังนั้นเท่ากับว่าจะหยุดยาวต่อเนื่อง 4 วันเลยก็คือ 19 ถึง 22 พฤศจิกายนเท่านั้นไม่พอแถมเดือนธันวาคมให้อีกนะคะคือวันศุกร์ที่ 11 ธันวาคมจะเป็นวันหยุดเพิ่มเติมทำให้มีวันหยุดต่อเนื่องกัน 4 วันเลยตั้งแต่ 10 ถึง 13 ธันวาคมค่ะ
ค่ะขณะเดียวกันวันนี้นะคะมติครม.ยังอนุมัติงบกลางประจำปีงบ 63 ค่ะรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นวงเงิน 677,790,000 บาทสำหรับเบิกจ่ายเป็นเงินเพิ่มพิเศษรายเดือน 7 เดือนจ่ายให้กับผู้ปฏิบัติงานช่วงโควิด -19 นะคะทั้งหมด 273,321 คนค่ะโดยกำหนดให้จ่ายเงินเพิ่มพิเศษรายเดือนเนี่ยของเดือนมีนาคมที่ผ่านมาจนถึงเดือนกันยายนรวม 7 เดือนนะคะยอดแต่ละเดือนเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 กลุ่มกลุ่มแรกคือกลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้านได้รับพิเศษ 500 บาทต่อเดือนกลุ่มที่ 2 คือแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบรับเพิ่มเดือนละ 300 บาทค่ะ
นอกจากนี้ทางครม.ยังมีมติขยายเวลาช่วยค่าน้ำค่าไฟผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออกไปอีก1ปีนะคะโดยให้มีผลไปถึงเดือนกันยายนปี 2564 ค่ะ ส่วนเรื่องของสิทธิพิเศษของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะหมดอายุลงในเดือนกันยายนนี้ ประกอบไปด้วยเงินพิเศษผู้สูงอายุเดือนละ 50-100 บาท เงินคืนภาษี 5% เมื่อซื้อสินค้ากับร้านค้าที่ร่วมโครงการคืนภาษีได้สูงสุดเดือนละ 500 บาท เรื่องของเงินค่าใช้ไฟฟ้าฟรี ซึ่งต้องใช้ไม่เกินเกณฑ์ที่รัฐบาลกำหนดนะคะ เดือนละ 230 บาท รวมถึงค่าใช้น้ำประปาฟรี โดยต้องใช้ไม่เกินเกณฑ์ที่รัฐกำหนดคือเดือนละ 100 บาทด้วยค่ะ
ค่ะ